นิทานจบแล้วเป็นไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆ เห็นพี่สุนัขแล้วใช่ไหมคะ พี่สุนัขหรือว่าพี่หมานั่นเองค่ะ พี่หมาน้อยเป็นยังไงคะ แซงคิวใช่ไหมคะ เด็กๆต้องรู้จักการรอคอยนะคะ เมื่อเรามาทีหลังเราก็ต้องไปอยู่ข้างหลังค่ะ เราจะมาอยู่ข้างหน้าไม่ได้นะคะ เราต้องยุบ เด็กๆต้องรู้จักการรอคอย เมื่อสักครู่นี้เด็กๆเจอกับพี่หมาน้อยไปแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปถามพี่หมาน้อยกันดีกว่านะคะ ว่าพี่หมาน้อย <coughs> ก่อนฟังนิทานเด็กๆไปพบกับพี่หมาน้อยมาแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาพบกับพี่หมาน้อยอีกครั้งนะคะ นี่ค่ะพี่หมาน้อยนะคะ พี่หมาน้อยมา พี่หมา นี่ค่ะพี่หมาน้อยนะคะ พี่หมาน้อย นำนิทานสนุกสนุกมาเล่าให้เด็กๆฟังด้วยค่ะ สวัสดีค่ะพี่หมาน้อย สวัสดีจ้า ไม่กำไม่ได้ เดี๋ยวเรามาทักทายพี่หมาน้อยกันก่อนนะคะ ด้วยการสวัสดีนะคะ เมื่อเจอกันในครั้งแรก สวัสดีค่ะพี่หมาน้อย สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะพี่หมาน้อย สวัสดีครับ อ่ะพี่หมาน้อยเป็น ต้องขอบคุณพี่หมา ต้องขอบคุณพี่หมาน้อยมากๆ ต้องขอบคุณพี่หมาน้อยมากๆเลยนะคะ ที่พี่หมาน้อยนำนิทานสนุกๆมาเล่าให้เด็กๆฟัง อ๋อ ไม่เป็นไรครับ อ๋อ ไม่เป็นไรครับ เด็กๆจะได้รู้ถึงการเข้าแถว การเป็นเด็กดีต้องเข้าแถวนะครับ เดี๋ยวเรามาสวัสดีพี่หมาน้อยกันก่อนนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะพี่หมาน้อย สวัสดีครับ อ้าวพี่หมาน้อยสวัสดีเด็กๆแล้วนะคะ เมื่อสักครู่นี้พี่หมาน้อยนำนิทานสนุกๆมาเล่าให้เด็กๆฟังนะคะ เด็กๆก็จะได้ทราบถึงการเข้าแถว ว่าควรที่จะรู้จักการรอคอย ไม่แซงคิวเพื่อนใช่ไหมคะ ต้องขอบคุณพี่หมาน้อยมากๆเลยนะคะ ที่นำนิทานสนุกๆมาเล่าให้เด็กๆฟัง ต้องขอบคุณพี่หมาน้อยมากๆเลยนะคะ ที่นำนิทานสนุกๆมาเล่าให้เด็กๆฟัง พี่หมาน้อยมีอะไรจะพูดกับเด็กๆไหมคะ มีครับ ยังไงขอให้เด็กๆ เข้าแถวให้เป็นระเบียบด้วยนะครับ อย่าแซงคิว เมื่อเราทำผิด เราก็รู้ เมื่อเราทำผิด เราก็ต้องรู้จักกล่าวคำว่า ขอโทษนะครับ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ พี่หมาน้อย เด็กๆ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่นะคะ เดี๋ยวเราบ๊ายบายพี่หมาน้อยกันก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะพี่หมาน้อย พี่หมาน้อยบ๊ายบายเด็กๆด้วยนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ เรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ